อืม เออ
โอ้
รบกวนอะไรหน่อยเดี๋ยว ว่าเสียงเกม เสียงไมค์เขา ฟังเสียงได้หน่อย เสียงเกมตรงไมค์เขาชัดไหมแล้วมีเสียงเบราว์เซอร์ก็จะเปิดเสียงไปในตัว ดูว่าเสียงเกมแจ้งเข้าไหม คือตอนนี้เขาพยายามหาเสียงดูเขา เผื่อเวลาพูดเนี่ย แต่ระหว่างรออะไรดู อ๋อเดี๋ยวดูเสียง Discord ด้วยนะว่ามันได้ยินเสียงเพื่อนพูดไหม
เออ ไอ้นัทกินข้าวยังวะ
แล้ว
ยังเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว นัทรถกี่คันวะ
นะพูดอะไรนะ
ในรถกี่คัน
อันเดียว
ไงบ้าง
โอชน
แล้วคนปรับเสียงอะไรไหมให้อันไหนมันขึ้นมาหรือลงไปไหม สามารถจะชนะ
เอ้ย
รอครับ จบวง ออกไม่ได้ครับ
ไม่ได้ผมเหรอ
ตำแหน่ง สปอร์ตไว้โดนไหมไม่โดนไหม ไม่โดนเลยครับโปรตอ
เกมก็เกม
โดน โดน
ว้าย
ครับผมอ่ะแน่นอนครับแชร์ถ่ายทอดสดกันไปเยอะๆครับคุณผู้ชมสามรอบโดดผมบอกเลยว่าบทส
อ้าวชนะแล้วเหรอ
อืม
ครับเอาฮะแต่ว่าเรา เฮ้ยเนี่ยแฟนคลับเอฟตาหลอด
ตาหลอดที่แรกนะ ดูไฮไลท์กันก่อนครับผู้ชมครับ
ไปโดดร่มรอดีกว่า
Wanna tap it, wanna trap it, can't have it, that's what's happening. Wanna chase it, wanna Get ready for the madness. Take a look at this. Follow my lead with this. If you put in work, I make you worth the best believe. Bet you love the taste. Taste the wicked game. Dark arts, black magic.
ไอ้บอกจันเนตไปไหนวะ ชวนมันนะเดี๋ยวมันไปฟาร์มแม็กซ์เซิร์ต
มันกลับมาเอามันกลับมา
มึงไม่บอกมันตั้งแต่อยู่ในเกมอะตอนไปตีบอส
เข้าแล้วมั้ง
อืม
ตามมาไปตามเนตมา
เล่นกันก่อนเลยนะปูสแต็กข้าวอยู่ อุ๊ยพูดไม่เพอขอโทษค่ะ เล่นนั่นก่อนเลยนะคะพอดีว่ารับประทานส้มตำแซ่บอยู่ค่ะ เออ
กดก่อนว่านะ
ไปเลย โฮลาโฮลาโฮลา
ยาเลยนะ
EA เท่าไหร่แล้วนะ
อันดับสี่
โอ้ก็ยังดี เดี๋ยวดีแล้วอย่างน้อยก็ติด top 5
เอ้ยขับ
เท่แล้ว
อยากได้ไหมครับ อย่าเลย ไม่มีเงิน service มันหรอก หาทำ
เสียประกันอีก
เซอร์วิสไป300แล้วนะ
แค่ค่าน้ำมันสตาร์ทหนึ่งก็บ่น เอ้ พุ่มเดียวไอ้เหี้ยหมดแล้วร้อย
ตามมาแล้วไง
ถามว่าเรารอเขาถามระดับเครื่องพอ
ไปซื้อรถไฟฟ้าได้ไหมมึงอยากได้ซาวไหนมึงได้หมดเลยออย
เอา
มึงอยากได้เฟอร์รารี่ก็ได้นะออย ลาเฟอร์รารี่นะ มันมีเสียง backfire ให้ด้วยนะเว้ยเวลาผ่อนอะ รู้ มี
เอาไปนอนที่พารากอนวะ
ไปกันมากมาก
ตัว ตัว
ใช่
ตัวหมดแล้ว
เมื่อวานมันยังประกาศอยู่เลยนะ
มันเปิดรอบใหม่นี่ไง หมด ลอนโด กีแทโก้
ได้ดี
มอลท่า มันทำมาให้ใครเล่นวะมอท่า หนักก็หนักไอ้เหี้ย นักแข่งก็ชอบใช้ MK กัน เลียนแบบ บิ๊กมันเอาเหรียญแรกเอาเหรอรถ เฮ้ยมันเอาแลกตัวท็อปมา มันรู้เลย
ใช่ รวยเกิน
มันคือ skin รถอะไรอ่ะ
ลดลง
เป็นสีอะ
คันไหนว่าสีทอง ก็สีทองก็คันแรกดูเลทก็ที่บักบิ๊กแรกไง ไม่ใช่เหรอ แต่มันคือรถอะไรอ่ะมันคือรถจี๊ปเหรอ
เย็ดแม่
แล้วรถมึงรถอะไรแบร์
เปิดได้ตัวซ้ำไอ้เหี้ย
คันที่สามใช่ไหม
กูจะเคซี่
เพ